เอาละครับ เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ เราก็ห่างหายกันไปตั้งนานเลยนะครับ ห่างหายไปตั้งหลายวัน นี่ เกมนี้ โอ้ เรามาต่อกันเลยนะครับ จากที่เราห่างหายกันไปตั้งหลายวัน มา วันนี้ขอสำรวจผีหน่อย โอ้ มืดมาก เรามีไฟฉายนี่ เดี๋ยวผมดู สวัสดีครับ เฮ้ย คุณคือใครอ่ะ สวัสดี เปิดประตู สวัสดีครับ เปิดได้ไหมเนี่ย โอ้โห เปิดไม่ได้ เสียงอะไรเนี่ย โดนอะไรอ่ะ โดนไฟฟ้านี่เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโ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 ย อี chapter 3โรงไฟฟ้า การผลิตประเทศไทย สวัสดีครับ ขอวิ่งไปหน่อย ติด งะ ติด อี ประตูใครสั่งใครสอนเปิดอย่างนี้เนี่ย เมื่อกี้เราโดนไฟฟ้าตรงนี้ช็อต เราทำยังไงดี อุ้ยอุ้ยโยโย ทำไงดีครับ ต้องกลับไปที่เดิมเหรอ มันน่าจะมีให้แบบปิดไฟหรือเปล่า ปิดพวกไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ย มันมืดมากเลยครับ โอ้ นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ เขาให้ทำอะไรกันแน่เนี่ย โอ้โห เสียงไก่น้อยก็ดังจัง เอ้ย ทำไงดีครับเนี่ยท่านผู้ชม บันไดอะ เล่นยากนะเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย ขออภัยกับเสียงไก่ด้วยนะ เราควรทำยังไง ชาร์จไหม ชาร์จ ทำยังไงครับเนี่ย โอ้ chapter 3งงไปหมด ล็อกเกอร์เปิดไม่ได้ อ๋อ นี่ไงระบบไฟ ไม่ซับซ้อนกว่าเดิมวะเนี่ย What the fuck งง แป๊บนะ นี่เสียบนี่ นี่ก็เสียบนี่ นี่ก็เสียบนี่ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้เสียบนี่ ตรงนี้เสียบนี่ What the hell ตรงนี้เสียบนี่ ใช่เหรอเสียบนี่ ได้เสียทีท่านผู้ชม โอ้ ไก่ เสียงไก่ กว่าจะได้นะเนี่ย ขอเปิดเข้าไปหน่อย สวัสดีครับ เมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรครับ สวัสดีนาย เฮ้ย เมื่อกี้วิ่งมาจากตรงนี้แล้วไปตรงนู้นได้ยังไง โอ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วอยู่ดีๆก็โผล่มาเลย จะมาแก้ปัญหาอีก ให้ตายเถอะ โอเค let's go โอเค เราจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้น มันจะมาโผล่มาตรงนี้แล้วก็หนี ให้เราหนี อย่าตามมานะตันแล้วนะเนี่ย ไปไหนไม่ได้แล้วนะเนี่ย โอ้ไม่ตามทุกคน ไม่ตามแล้ว เปิดประตู เหมือนจะไม่ตามแล้วนะครับ มืดจังเลย แม่งทำมามืดมาก มองอะไรแทบไม่ค่อยจะเห็น มืด มืดจริงๆ เฮ้ย มันลอยได้ มันลอยมาหาผมเฉยเลย ผมก็เดินไปต่อนะครับ ผมไม่สนอะไร มืดมาก มันเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะเร้าใจนะครับ ท่านผู้ชมโหลดมาเล่นน่ะ น่ากลัวสุดๆเลย แต่ว่าสำหรับผมมันไม่น่ากลัวแล้ว แล้วทำไมประตูเปิดไม่ได้ What the fuck โอเค ตกมา ทางนี้ทางตัน ไปต่อ อะไรอะ อ๋อ มีเลือดด้วย ผมสมควรจะไปทางไหนต่อ ทางนี้เหรอ สวัสดี สวัสดีครับ ทางมันมีแค่นี้ ก็ทางมีแค่นี้ทำไงต่อ What the ทีวี อ๋อโน้ต อ่านไม่ออกอยู่ดี ว้าว ตายไปเนี่ย กูตายไปเนี่ย อย่าบอกว่าจบแค่นี้